แน่นแน่นแน่น
วันนี้มาอยู่กับตัวนี้เลยทาท่าซอสมาใหม่ของ Kewpie
เป็นรสข้าวโพดชีส spread และทูน่า spread วันนี้มาเลยจัดทุกรสชาติมาลองซะหน่อย มาเพิ่มให้อรรถรสกับของทานเล่นให้อร่อยมากยิ่งขึ้น
จะบอกว่าชอบตรงที่มันเป็นหลอดบีบสเปรดมาก เพราะมันทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้น
และประหยัดเวลามากด้วย
และทั้งหมดไม่ใส่ผงชูรส
ไม่เจือสีสังเคราะห์ด้วยนะ ดีมากๆเลย
เดี๋ยวมาลองตัวข้าวโพดผสมชีส spread กินกับครัวซองกัน
มีความมายองเนสผสมกับข้าวโพดแบบเห็นได้ชัดเลย
เนื้อซอสมีความเนียนนุ่ม แล้วก็หอมชีสนะคะ กินกับครัวซองนี่คือฟินมาก
และอีกรสชาติจะเป็นทูน่า spread เอามาทานกับสลัดก็ดี
ๆเป็นตัวแทนน้ำสลัดได้ดีสุดๆ
หรือ
เอามาทานกับขนมแครกเกอร์ก็อร่อยเหมือนกันนะ
ก็
ได้เนื้อทูน่าแบบเน้น
และสุดท้ายมาใหม่เลยทาทาซอสสไตล์ญี่ปุ่น
ๆ ไว้ทานกับของทอดเพิ่มความฟิน มีส่วนผสมของไข่ต้มและหัวหอม กลิ่นหัวหอมนี่จะชัดมาก
กินกับ
ของทอดนี่คือเข้ากันสุด
ปริมาตรหลอดจะอยู่ที่ 100 กรัม ราคาหลอดละ 65 บาทเท่านั้น
ๆเก็บรักษาง่ายๆ แช่ตู้เย็นไว้อยู่ได้ถึง 6 เดือนเลยนะจริงๆไม่ถึง
เอา
6 เดือนหรอก เดี๋ยวเราก็กินหมดละ
และ Kewpie ทาทาซอสหาซื้อได้ที่
ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป
หรือพิกัดที่ไมค์ขึ้นไว้ให้เลย นี่ หรือสามารถสั่งออนไลน์ได้ที่
กดสั่งผ่านแอปเขียวที่ @QPThailand กดสั่งซื้อสินค้าแล้วเลื่อนมาขวาสุด
จิ้มที่เพจ 365 ทีนี้ก็เลือกสินค้าที่อยากซื้อลงตะกร้ารถเข็นได้เลย
กรอกที่อยู่และชำระเงินได้เลยถ้าสั่งครบ
แต่
200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะ